ดแพ้อากาศแพ้หยังก็สร้างนะพี่น้องนะอันนี้คือภูมิแพ้ของแต่ละคนมันบ่คือกันนะเว้าโดยรวมก็คือคนเป็นภูมิแพ้นะพี่น้องนะแล้วบางคนก็หืดาดหืดาดเวลาหายใจนะพี่น้องนะอันนั้นคือหอบหืด <laughs> อันนี้มาสูตรเดียวกันพี่น้องนะผู้ใดเป็นภูมิแพ้ผู้ใดเป็นหอบหืดตามมาคลิปนี้นะ รู้แล้วแชร์ต่อด้วย ด้วยสมุนไพรหาง่ายๆมีทุกพื้นที่แล้วก็หายอีหลีไปเบิ่งกันว่าตัวใดนะครับ เบิ่งกันชัดๆนะพี่น้อง ตำแยแมว หรือกัญชาแมว หรือ ต้นแมวฟินแล้วแต่คนสิตั้งให้มันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พืชไปเบิดได้เนี่ยพี่น้องน้ำข้างทางก็มีอย่าบอกเด้อว่าบ้านเจ้าบ่มีอีก <laughs> เบิ่งลักษณะต้นดอกใบหากเบิ่งชัดๆนะพี่น้องนะ นี่ใส่ได้ตั้งแต่หากฮอดปลายมับนะปลอดภัยนะพี่น้องนะการดังไฟข่อยจังซี่แหละคนมักดัง <laughs> คนมักยากมักเฮ็ดนะพี่น้องนะการเอาต้น ไอ้นี่นะพี่น้องนะเขาก็โลกเลย ปาบ ถึงหากถึงต้นเฮ้อเขาได้มาแล้วนะพี่น้องลักษณะนี่เลย ต้นกับตำแยแมว <laughs> ฟังดีๆต่อไปนี่อย่าสับสนนะพี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นภูมิแพ้ภูมิแพ้ต่างๆนะเอาแค่ต้นถึงยอดเท่านั้นนะครับ ถ้าผู้ใดเป็นหอบหืดต้องรวมรากน้ำนะครับ ต้องรวมรากถ้าหอบหืดถ้าภูมิแพ้เอาเฉพาะต้นฮอดปลายนะครับเขาก็มาหั่นเป็นต้นน้อยๆนะต้นน้อยๆลงหม้อโลดนะ <laughs> ง่ายๆ อย่าไปคิดยาก อันนี้สิเฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางเอาแค่ภูมิแพ้นะพี่น้องนะเฮาสิใส่ ประมาณหนึ่งกำมือนะพี่น้องนะหนึ่งกำมือ แล้วเติมน้ำลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะครับ เติมหนึ่งลิตรต้องต้มให้มันเหลือครึ่งลิตรนะครับเติมหลายบันไดก็ต้องเหลือครึ่งนึงนะ <laughs> รวมถึงไอ้ผสมหากน้ำที่แก้หอบหืดน้ำนะครับต้องเหลือครึ่งหนึ่งนะครับ เขาต้มก่อนเนาะ <laughs> อ่าใส่ นี่ ใจเย็นๆเด้อ <laughs> ฮ้อน <laughs> เหงื่อเปียกหมดเลยเนี่ย <laughs> มาเบิ่งกันว่ามันเป็นจังได นะครับนี่ เรียบร้อยแล้ว สิเทให้เบิ่งเด้อ ว้าฮ้อนฮ้อนได้ฮ้อนเด้อน่ะ โอ้ โอ้ โอ้ฮอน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 นี่ครับกระสีออกสีเข้มน้ำตาลเนาะนะครับ มาฟังวิธีการกินนะพี่น้องนะ ให้พี่น้องกิน ตอนใดก็ได้บ่เกี่ยวกับอาหารบ่เกี่ยวกับเวลาเออกินเทะเป็นน้ำซาก็ได้นะ <laughs> อันนี้หายอีหลีนะครับบ่ว่าหอบหืดหรือว่าผมแพ้นะ <laughs> รสชาติของมันบอกว่าติกินง่ายบ่ขมบ่อย่างพี่น้องก็อาจสิออกเฟื่อนออกเฟื่อนนิดๆเท่านั้นเองก็กินได้เป็นน้ำซาได้ธรรมดาเลยซิมอีกแล้ว โอ้ยพวกเจ้านี่เอาใจยากเนาะจากน้อยสัน <laughs> นี่คือน้ำสมุนไพรซื่อๆนะครับโอ้มันก็ลวกปากไว้ <laughs> สิยกหม้อสดสะบ่ <laughs> บ่ดอกเนาะพี่น้องเนาะไอ้ถ้ากินบ่เบิดเฮาไปเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้กินได้ตลอดนะครับ นี่คือ ภูมิแพ้หรือหอบหืดและหอบหืดนะ หายด้วยไอ้สมุนไพรกัญชาแมว <laughs>